ชุดที่หนึ่ง ลู่ที่หนึ่งประพังกร ราชภัฏศิลา ลู่ที่สองณัฐวัฒน์สุรินทร์สุบิน ลู่ที่สามณัฐพงษ์ชมรมว่ายน้ำนครพนม ลู่ที่สี่ศิวกรสุขานารี ลู่ที่ห้าอันเฟรดมาเรียนุสรณ์ ลู่ที่หกพัฒศักดิ์ขอนแก่นสวิมมิ่ง ลู่ที่เจ็ดกิติยะเครัส
ป้าไปแล้วหนึ่งสี่
โอ้โห
สวิมมิ่ง
ศูนย์แข่งก็เคย
หนึ่งสี่ศูนย์ ค่ะโคตร ไอ้
ป้าไปดิ
เออ
สองนาทีสองก็เหลือถามเอาไป
ลูกเจ้าของสองนาทีสองมันหนาวายอ่ะ
หนึ่งห้าสาม หนึ่งห้าสาม ไม่ค่ะ ต้องคนละฮิตกันนี่ค่ะ
ไปเจอกัน ไปเจอกันที่จะตาย
เอ้ยต้องฮิตเดียวกันไอ้ต้องฮิตเดียวกัน ตีถึงแยก
เอ้ามันยังไม่มีใครมันยังคนใดคนหนึ่งยังไม่ถึงในเวลามันคือไม่ยุดนั่นน่ะ นั่นน่ะ
เพิ่งถึง
ว่าแต่จะถึง
เออเพิ่งถึง
เอา
ค่ะค่ะของไอ้
อืม
ไหนไปไหนตู้สี่
ยอดเลยนั่นน่ะ
เอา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  เอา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 
แล้วจะมองดูเขา
วายวายรุ่นเหรียญวายรุ่นเหรียญอย่างเดียวไม่ใช่
ชอบแอบมองเขา
เออ
ไม่ต้องมองหาพ่อมึงมองอยู่นี่
พ่ออยู่นี่
เออ นี่ชุดเลยชุดเลยมองหาเจ้าพ่อ
แม่แอบมอง
เอ้ยมองอะไร
มันจะเสียเวลา
มองอะไรทุกสโตก เร็ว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  ก้มเร็วหน่อย
ต้นสะแล้ว
เร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อย
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 
ไอ้แล้วไอ้ ไอ้แล้ว
เร็ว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 
เฮ้ยเร็ว
เร็ว
ไอ้เร็วกันนี่ไอ้เร็วกันนี่
เร็ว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  อะไรเนี่ยไม่เชียร์
ไอ้ตัวมันเก่งอยู่ไอ้ตัว
มันมาจากไหนวะ
ไอ้นู่นมันเก่งโต๊ะ
เมื่อกี้ยังทำอยู่ไม่ไงวะ
เขากวาด
คนนี้กบกบห้าสิบชนะไอ้
ได้ กวาดแขนได้กว้างแล้วเขาพุ่งไป เขากวาดแขนแล้วเขาพุ่งสามารถพุ่งได้
โอ้ยไหลๆเลยเฮ้ย
เอาเหรียญลูกเอาเหรียญ
ครับ เจ็ดหนึ่ง
เขาแซงแล้ว
แวะแวะมองให้
เออมันเอียงว่ะ
หน่อยนึงนี่ถึงไหนแล้ว
เขาถึงไหนแล้ว
ต่อไปเป็นการแข่งขันในรายการที่สามสองแปด
เฮ้ยที่สองเจ้าผมพรุ่งนี้หมด
ชุดที่สอง
จริง ไปที่สองได้ที่สอง
ลู่ที่หนึ่งสุภวิทย์ราชภัฏศิลา
ผมไม่แน่นะแซงขึ้นที่หนึ่งเลยนั้นนะ
ลู่ที่สองนภัทรพงศ์สุขานารี ลู่ที่สามราชานนท์บุรีรัมย์ ลู่ที่สี่วชิรวัฒน์จอสวิมมิ่ง
ที่สองที่สอง อย่าดีด้วยว้าที่สองดีอ่ะ
ลู่ที่ห้าทัชยะเอกปัญญา
เจ็ดโต
ลู่ที่หกเซมมี่รุ่งอรุณวิทยา ลู่ที่เจ็ดธรรมวัฒน์สุขานารีและลู่ที่แปดชยานินมาเรียนุสรณ์
หนึ่งห้าสาม ห้าสี่ เฮ้ย
ห้าหกอ่ะ
หนึ่งห้าหก
ไปรู้สี่ที่สามเองโอ้โห
เอ้าทำไมได้ที่สามอ่ะ
ไปโดนแซงตอนไหนมาเนี่ย